ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ FC นะคะท่ามกลางสายฝนนะคะที่กระท่อมนะคะ แล้วก็ สวนทุเรียนสวนเงาะนะคะ มาตามตัวเลขของน้องมีเซ้นส์นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ พอดีคุณลุงนะคะ ก็ได้บอกว่าน้องมีเซ้นส์นะคะ เขียน ตัวเลขให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ไปรับชมด้วยกันนะคะ หลังจากที่งวดที่ผ่านมาน้องมีเซ้นส์ก็ให้2723นะคะ เข้า3ตัวตรงๆนะคะ เดี๋ยวเราตาม ไปดูนะคะว่าน้องเขียนให้ตัวไหนนะคะ นี่มาถึงได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีค่ะคุณหลาน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียายก่อน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ
กินข้าวด้วย กินข้าวหิวข้าวมากอ่ะ
อ๋อกินข้าวด้วยใช่ไหม
ตัวเล็กอ่ะ
กินข้าวบ่
เขาบอกเอาอีกเขาขอสลิงนี่
อ๋อตอนเขาจะเขียนให้เขาขอสลิงนี่บ่
เข้ม เขาขอสลิง ลุงก็เลย
กระบอกยาเนาะ
ตาก็เลยไม่ให้
อ๋อกระบอกยา
เขาก็ว่า ให้หนูขอเดี๋ยวหนูจะเขียนเลขให้เขาบอกอย่างนี้
อ๋อบ่
เดี๋ยวจะเขียนเลขเบอร์ให้
อ๋ออยากได้กระบอกยาตัวนี้เลย
นั่นแหละเขาอยากได้ตัวนี้แต่ลุงไม่ให้เขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวแอนฟิลจะเขียนเลขให้ตา
อ๋อเขาก็เลยเขียน
ให้นี่หนูนะเขาว่าเขาก็เลยเอาเขียนสิ
อ๋อ
นี่เขามาเขียน
อ๋อไหนเขียนตรงไหนเนาะ ไหนเขียนตรงไหนลูก
ไหนเขียนตรงไหน
ตรงนี้
ไหน ตรงไหนด้วย
ไหนด้วย
ไหนไหนด้วย
ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้บ่ ไหนตรงนี้ด้วยเหรอ
ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ด้วยเดี๋
นี่ตรงนี้ด้วย
ยวดูตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ด้วย
เนี่ยที่เขา อันนี้มัน
ตรงนี้ด้วย
อ๋อ
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
อันนี้ออกไปแล้ว
อันนี้เขียนตรงนี้เนาะ
ครับ
เยอะ
ห้ามาลงเนี่ยอันนี้ก็เขาเขียนใช่ไหมเนี่ยลายมือเขาเนาะ
เขาหมดแหละ ตัวนี้แต่นี่ไม่ใช่นะ
นี่
ยายเขาคำนวณ
อ๋ออันนั้น
เขาประเมินดูตัวนี้มันได้9อย่างนี้นะ
อ๋อ
แต่นี่เขาแน่ๆเลยลุงเห็นกับตานี่ตัวนี้กับนี่ตัวนี้
อ๋อ อ๋อตัวนี้เนาะ
เขาเขียนตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปเขียนตรงนี้นี่
บ่
ครับ
อ๋อ ถูกปะเนาะถูกไหมลูก
ตัวเล็กนิดเดียว
ถูกไหมงวดนี้ลูกถูกไหมลูก ถูก
ถูกอะไรกินข้าวด้วย
กินข้าวด้วยบอกว่าถูกว่าอย่างนั้นนะคะ
จะได้โตเหรอ
อ๋อกินจะได้โต อันนี้งวดก่อน
บอกไปแล้ว
ออกไปแล้วนะคะ 2723ท่านผู้ชม
272
มา
ที่ไม่ได้รับชมนะคะก็
นี่น่ะแต่แม่หนูจะเอาไปบ้าน
ว่า พอเวลาหวยออกก็บอกว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็มันลงคลิปไปแล้วแต่ท่านผู้ชมไม่ได้รับ
พี่ เต้เดินเหยียบตรงไหน
เดี๋ยวเหยียบตรงนี้
ชมเนาะ อันนี้งวดก่อน
โอ้
ย้อนดูคลิป
ตาเอาไปทิ้งไว้บอก
ได้นะคะ เนี่ยอันนี้งวดวันที่ 16
ตา เอาไปไว้ตรงนั้น
สลิงนี่เลขมาแน่นอนเลย
เนาะ เขาเขียนได้สวยมากเลย
นี่เขาอยากได้นี่สลิงนี่เลขมาแน่นอนเลยนี่
อ๋อไหนมันมีตัวเลขด้วยบอสลิง
นี่ดู20
อ๋อ 20
เห็นไหมล่ะ 40 50 30หมดอ่ะ
แล้วจะ
อ๋อ
ตัวสลิง
เลยแหละ
ไหน
ถูก
นี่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 
ถูกไหมลูกอย่างนั้นนะถูกไหมนี่
นี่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  นี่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 
ถูกไหมเลขออกไหม
นี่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 อ๋อไม่
แล้วก็ออกแล้วเนี่ย ออกไหม
ออกอันนี้ออกไปแล้ว
เออออกไปแล้วนี่
อ๋ออัน
ออก
อันนี้
นี้ออกไปแล้ว ไหนอันไหนที่ยังไม่ออกลูก
อันนี้
อันนั้นออกไปแล้วฟิวพูดเมื่อกี้ว่าออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว อันนี้ยังไม่ออกฮะ
ไหนอันไหนที่ยังไม่ออกไหนฟิวเขียนให้ตัวไหน
ตัวนี้
อ๋อเขียนให้อันนี้ด้วย
เยอะ
โอ้เยอะ
กินข้าวด้วย
เยอะกี่ตัวลูก
บอกยายว่า กี่ตัวนั่นน่ะเขียน
เขาไม่รู้หรอกเขารู้แต่ว่าเยอะอ่ะ
มันไม่รู้เรื่องหรอกเด็กมันยังเล็กๆเอง
844นะลุงแต่ว่าเรามาดูตรงนี้อาจจะเขียนตรงนี้ก่อนเนาะ
เขียนตรงนี้ก่อน
นี่ชอบตัวนี้มากเลยเนี่ย
แล้วเขาก็ขยับไปเขียนตรงนู้นอีก
บ่
ครับ
โอ้แต่ ยายบอกเป็นคนวงไว้น่ะ ตอนแรกลุงไม่รู้บ่
ลุงเนี่ยเป็นคนวงกลมให้คนไหน ไม่รู้เขาเขียนเสร็จแล้วลุงวงกลมไว้นะ
อ๋อ ว่าเขาเขียนให้ตัวนี้
เขาเขียนตรงนี้เสร็จแล้วเขาขยับมาแล้วก็มาเขียนตรงนี้อีกในแปดเหมือนอ้วนๆเนี่ย
เออ8ใหญ่ๆอ้วนๆเนาะ
อ้วนๆแต่สี่น่าจะได้นะ เนาะ
ใช่4ได้อยู่อันนั้นเลข4
สี่เหมือนคน
ลุงตีว่ายังไงน่ะ556นี้บ่
ครับแต่ถ้าเรามองด้านนี้ด้านตรงและด้านขาที่ขึ้นอ่ะอันนี้มันเป็น956เห็นไหมยายเขาวิจัยดู
ใช่ใช่เออ 956
9 5 5 6แต่ยายเขาประเมินดูอันนี้มันจะวักจะเป็น8ก็ไม่เป็นเขาก็เลย958เขาจะวักเอาตัวนี้นะ
จ้ะ มันมี 4ตัวตัวนี้ทั้งนั้นน่ะ
เพื่อมันไม่แน่ใจ นั่นแหละ
เนาะ4ตัวตัวนี้
สี่ตัวห้า
956 9 9 5 6 5อีกก็ได้เนาะ
ถ้ามองอีกด้านหนึ่งมันจะเป็น5 5เบิ้ล6อ่ะ5 5 6
ใช่ 9เนาะ5569 ก็ได้
5 5 6นั่นแหละ
เนี่ย5569ก็ได้ เอามือออกลูกเดี๋ยวให้ FC เขาดูตัวเลขก่อน
แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยมั่นใจนะลุงว่า
อ๋อมั่นใจตัวนี้บอลลุง
844
844เนาะ
อร่อย
อ๋อ
44ดูเด็กมันเขียน
แบ่ง
สรุปแล้วเขาให้เป็น
สลับกลับหัวกลับหางดูมันเป็นเลขเหมือนกัน
6 ตัว 7ตัวเนาะลุงเนาะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้าง ที่ก็แคบนะคะเนี่ยมาดูฝั่งนี้นะคะ เออ844นี่ชัดเลย4ชัดมากเลยลุง
ชัดเลยสี ที่จริงเขายืนนั่งอยู่ฝั่งนี้นะเขาเขียนนะแต่สามารถ
อ๋อ ใช่
เขียนเป็นเลขสีได้
มันกลับเนาะ
มันกลับ
เขานั่งอยู่ฝั่งนู้นแต่
ก็เหมือนที่เขียนรุ่นก่อนเลยดูละนะ
จ้ะ
272 73ชัดมากจ้ะ
844อันนี้แอดมินีเปลี่ยนมุมเด้อนะคะเพราะว่ามันที่มันแคบมากเลยเนี่ย หัวเราะอีก
จิลิงนี้ก็
มาดูฝั่งนี้นะคะ
ข้าวอีก
มุมนี้นะคะนี่ 95 995ก็ได้นี่ มันตีได้หลายทางนะนี่
นั่นแหละ ต้องวิจัยจ้ะนะเพราะว่าเด็กอะไร
จ้า
ยังไม่เรียนอันนี้
5 ขวบเอง
ทีนี้ เพิ่งเข้าอนุบาลได้7 เดือน8 เดือนนี่
ให้ท่านผู้ชมตีเอาเด้อนะคะนี่ตัวเลขนี่นะคะเปลี่ยนมุมนะคะเปลี่ยนมุมให้
เนี่ยมันจะเขียนก่อน
FC ดูนะคะว่า แต่ละมุมเนี่ยมันมองได้หลายอย่าง
เอาเขียนก่อน
ตีให้ถูกตีให้แตกเหมือนงวดที่ผ่านมานะลุงเนาะ
ครับ
ลุงเป็นคนที่ตีแตกนะคะ4 ตัว
เดี๋ยวกูเรียนหนูเขียนก่อน
ตีได้ 3ตัวตรงๆเลยนะคะ
หนูจะเล่น
กินข้าวเสร็จแล้วบ่
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ
กินเยอะๆเกินจะได้โตๆแล้วก็ไปแล้วก็ขี่จักรยานเสร็จก็ไปบ้านจะนอนนง่วงแล้ว
โอ้ โอ้ง่วงนอนแล้วนะ
เลข2ประตูเนี่ยเลขล็อกไหนออกนี่ที่พี่เขียนอ่ะ
มันออกไหมงวดนี้ลูก
ที่หลับ
ฮะ
และหลับ
ว่าจะหลับ มันออกไหมงวดนี้นะ
เลขตัวสองนู่นกับตัวนู่นออกไหมเบอร์
ยายถาม
ออก
ออกอะไรครับ
งวดก่อนบอกถูกถูกถูก 4ตัวเนาะโอ้4ครั้ง
ออกเลยจ้าแค่
สี่ครั้งเลย
ถูกถูกถูกว่าอย่างนั้นนะคะงวดที่ผ่านมา
งวดนี้ไม่ค่อยมีแรงบอกว่าถูกเขาก็ว่าถูกแหละแต่มันไม่เต็มที่อ่ะ
โอ้ตามภาษาเด็ก เขาเป็นเด็กนะลุง
ใช่
ถ้า เขารู้แบบนี้คงบอกญาติพี่น้องถูกแล้วแหละเนาะ ตามภาษาเด็ก5 ขวบ
พระอรหันต์
มีเซนส์
ยังไม่แม่นเลยเนาะ
จ้ะ อันนี้ให้เป็นแนวทางเนาะผิดถูกอย่าด่ากันเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
อย่าด่าแอดมินี
เอาไปใจดูตัวเองนะวิจัยดูซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรหรอก
อย่าด่าก็แล้วกันนะคะ
อ่านดูบ่
ให้เป็นแนวทางนะคะ
เดี๋ยวเอาทาง อะไรติด
อ้าว
บอกให้ถูกอีกเด้อ FC จะได้มีเงินใช้นะครับ ตาจะได้มีตังค์ใช้นะ ถูกเนาะงวดนี้ถูกเนาะ ยายถูกไหม ตาถูกไหม
ถูก
ถูกบอก
ถูกหลายคนนะ
มันงวดที่ผ่านมาเนาะบอกว่ายายถูกตาก็ถูก
ถูก
ถูกแน่นอนเนาะ เนาะ
เรื่องที่บายบอก
<laughs> ยิ้ม
นะ
อันนี้ใครเขียนอ่ะไม่ใช่ฟิวบ่นี่
นู้นหลักเขียน
อ๋อหนูแหละเขียน
นู่นแหละเขียนครับ
นี่เขียนก็ใหญ่
ไหนเขียนตรงไหนด้วย
นู่นเขียนตัวใหญ่นู่น
เอาตรงนี้ด้วยบ่
แปดซี่เลยเห็นเขาบอกพูดเมื่อกี้เขียนตัวใหญ่ด้วย
อ๋อเขียนตัวใหญ่ก็บอกว่าเขียนตัวใหญ่ ฟิวแหละเขียน844เขียนตัวใหญ่นะคะ
นะผู้หลักผู้ใหญ่เขียน
5 ขวบ 5 ขวบยังเขียนชัดขนาดนี้ตัวเลขนะเหมือนสมัยโบราณมากเลยเนาะ ตามภาษาเด็กนะคะ เขียนให้มีเซนส์
แต่ออกไม่ออกไม่รู้เลยนะ
ออกไม่ออกไม่รู้นะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยให้ถูก3 ตัวตรงนะคะ แต่งวดวันที่16นี้แอดก็ไม่รู้นะคะ
มันจะออกอีกหรือเปล่า
มันจะออกอีกหรือเปล่านะคะ
แต่เด็กมันแล้วแต่มันอารมณ์มัน
ให้เป็นแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ คงจะมองเห็นชัดแล้วเนาะ อันนี้คือ
เอาวิ่งน้ำกินเด้อ
ลุงนะคะ เอามาเขียนที่กระดาษอีกนะคะ
น้ำกินนิดเดียว
แต่ว่า ให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะว่า อาจจะตีได้ตัวไหนประมาณไหนนะคะ
อร่อยมีน้ำเดียวก็ได้
แต่ว่า 844นี่ชัดมาก
อร่อย
นะคะ844ชัดมากเลยนะคะ อันนี้ลายมือลุงเด้อนะคะ ที่เอามาเขียนสรุปนะคะ ที่กระดาษ แต่ว่าให้ท่านผู้ชมนะคะ มองดูที่กระดานด้วยนะคะ มองดูที่กระดานนะคะ แล้วก็มาตีแล้วก็มา
มันจะแตกต่างกัน
เขาเล่นบ่เขาเล่นบ่
แปล เอานะคะ
เขาเล่นบ่
งวดนี้นะคะก็ให้7ตัวนะคะนี่อยู่ในกรอบตรงนี้ก็3ตัวนะคะ
ครับ
แล้วก็
ตอนนี้อะไร
ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นเลข5หรือว่าเลข 9ก็ได้
นี่อะไร
เป็นขีด
นะคะ ถ้ามองในกระดานเป็นเลข 5ก็ได้9ก็ได้นะคะ
เขาเล่นขีดบ่
ตรงนี้เนี่ย แต่ตรงนี้ดูง่าย844นะคะ ง่ายมาก
เอาข้าวอี
ที่เขาเขียนไว้ที่กระดานเนาะ
ก
เขียนเป็น
เอาข้าวอีก
เรียงเป็นแนวนะ
จ้ะเขาเขียนเป็นแนวยาวเลยเนี่ย
เอาข้าวอีก
มันมองง่ายอยู่
แต่อันนี้เขาเขียนเป็น
ข้าวอีก
อย่างนี้อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะเขียนตามเป็นจุดเป็นจุดฝั่งนี้น่ะเนี่ยอันนี้นะคะ
ข้าว
เขาเขียนแค่2 จุดนั่นแหละ2 ประตู
จ้ะ อันนี้เขาไม่ได้เรียงเนาะ
ไม่ได้เรียงเขาเขียน
แล้วแต่เขาจะเขียนนะคะ
เด็กนี่
อ๋อเด็ก5 ขวบเองนะคะท่านผู้ชมเนาะผิดถูกก็ อย่าว่ากันก็แล้วกันนะคะ ให้รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ
คำนวณดูจ้ะนะ
จ้ะ
ซื้อไม่ซื้อก็คำนวณเอา
ค่ะขอให้โชคดีเด้อค่ะท่านผู้ชมตามให้แล้วนะคะ กับน้องมีเซ้นส์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ